สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 29 กันยาครับ วันนี้มาอัปเดตครับอุปกรณ์มือสอง เผื่อท่านใดมองหา แวะมาดูได้ครับที่ บ้านคลองม่วงครับตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับห่างจากอบต.บ่อรัง1 กิโลเมตรครับผม 0860733522 ครับมาไม่ถูกโทรมาได้ตลอดเวลาครับ ตัวนี้เป็นผาน CMT ครับผานรถไถฟอร์ดครับใส่60แรงได้ ใบดีลูกปืนดีครับตัวนี้ใบเต็มดี ครับ ผาน CMT โครงสวยครับ ยี่ห้อ CMT ครับใส่รถ60แรงครับหรือว่ารถไถฟอร์ดครับ เป็นผาน3โครง3ครับ ถัดมาตัวนี้ครับเป็นผานตาช้างครับของ รถ60แรงครับ รุ่น M ครับใส่รถไถฟอร์ดได้ ผาน ใบ26ครับ ผานตาช้าง ราคาอยู่ที่ 33,000 ครับ ตัวนี้ลืมบอกราคาอยู่ที่ 25,000 ครับ CMT ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ 33,000 ครับ สภาพเดิมครับ สีเดิม ทรงคล้ายๆไคเฮงหลีครับ น่าจะเป็นบริษัทไคเฮงหลีทำให้ครับ ผานบุกเบิกครับสำหรับรถ คูโบต้ารุ่น M ครับ หรือรถ60แรงครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นผานบุกเบิกผาน4โครง4ของ รถ40แรงครับ โครงสวยครับสภาพเดิมๆสีเดิม ผานชุดนี้เป็นผาน4ใบ22ครับ สำหรับรถไม่เกิน40แรงครับมี2ชุดครับตัวนี้เป็นตาช้าง สำหรับรถไม่เกิน40แรงเหมือนกันครับ 4 22ตาช้าง มี2ตัวครับผานบุกเบิกของ40แรง30แรง34 36แรงครับ ใส่ได้ครับ เป็นรุ่น DP 22 CD Heavy ของ Kubota ครับ ชุดริมนี้ชุดนี้เป็นราคาอยู่ที่ 22,500 ครับ ตัวนี้ 26,000 ครับ 26,000 ครับ ถัดมาตัวนี้เป็นผาน เป็น ripper สำหรับรถไม่เกิน50แรงครับ มีปีกยกล่องให้ ครับ สี่ขาครับ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่60เซนครับขาหนาอยู่ประมาณ2เซนครับความหนาของขาขาหนาเหมือนกัน โครงคู่ โครงหน้า3ครับ โครงหน้า3ความกว้างอยู่ที่1.80 มครับ ครับผาน ripper ตัดราก ระเบิดดิน ถัดมาตัวนี้เป็นผานของรุ่น B ครับ คูโบต้า B21 B224 B27 ครับตัวนี้ ผาน5ใบ20ขายอยู่ 16,000 ครับตัวนี้ ของตาช้าง รถ รุ่นอื่นก็ใส่ได้ครับ ตั้งแต่20ถึง30แรงครับใส่ได้ ตัวนี้เป็นผาน5ใบ22ของ ช่างน้อย ครับ ทรงเดียวกับ PT ใช้มอเตอร์บุเตย ครับ 15,000ครับตัวนี้ 15,000ตัวนี้ผาน6ใบ22ของอิสกิครับใบเหลือน้อยหน่อยขายอยู่ 19,000ครับตัวนี้ 19,000ผาน6ใบ22เหลืออยู่ประมาณสัก18 19เนี่ยใบ แต่โครงดีครับลูกปืนดีครับ ใบเหลือน้อยขายไม่แพง ตัวนี้ 15,000เหมือนกันครับ ผานช่างน้อยผาน5ใบ22สำหรับรถไม่เกิน30แรง ตัวนี้ผาน6อิสกิใบเต็มเลย ขายอยู่ 29,000 29,000 บาทครับ สภาพสวยตัวนี้ใบเต็ม ถัดมาเป็นตาช้างผาน6ตาช้างสำหรับรถ ไม่เกิน40แรงครับ30ถึง40แรงครับ ผาน6 22ตาช้าง รุ่น D H226E Heavy Plus ครับ สภาพสวย พร้อมใช้งาน ครับ อุปกรณ์มีอัปเดต เท่านี้ครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ 0860733522 ครับ ท่านใดมองหาอยู่ครับ อุปกรณ์พร้อมใช้งานครับ 0860733522 ครับ สวัสดีครับ